ยกขึ้นไว้น่ะ
เกือบไม่ขึ้นแล้วโอ้ย สุดยอดครับสุดจัดประหลัดบอก โอ้ยอ่ะตัวนี้โอ้โห ใส่เป้งเลย โอ้ย โอ้โหปลานิล โอ้โหโอ้ยดู นี่ โอ้โหอาหารปลาดุกได้ผลครับ โอ้ยดู โอ้โห นี่อ่ะ <laughs> โอ้ยอันนี้ไซส์ใหญ่ๆล้วนๆเลย โอ้ โหโอ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้โห ปลากระสง2ตัวปลากับ1ตัว นี่ครับหมานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราลองมากู้รอบกันสัก5หลังนะครับ ก็ รอบที่ผมวางไม่ได้ใส่เหยื่อมีทั้งหมด3แล้วก็รอบใส่เหยื่อ2เดี๋ยวลองไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับว่า รอบที่ผมใส่อาหารปลาดุกไว้จะหมานหรือเปล่าแต่ รอบทีมได้ใส่อาหารหมานแล้วนะครับ2ตัวไป เดี๋ยวเราไปดูต่อ โอ้โหมีดินครับโอ้โหดู โอ้ย โอ้โหปลานิล โอ้โหปลานิล2ตัวแล้วก็ปลากระสง1ตัว โอ้โห นี่ครับ ปลากระสงครับ โอ้โหตำมือโอ๊ย โอ้สุดยอดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นะครับปลานิลตัวใหญ่ไป เดี๋ยวเราไปดูลอบใส่อาหารปลาดุกกันดีกว่าว่าจะมีปลาอะไรเข้าเปล่าไป
มีปะ
พอมีอยู่มาครับมาดูลูกเท ใส่อาหารปลาดุกไว้นะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกัน มีแต่ไม่รู้มีมากหรือเปล่า มีมากมีน้อยเท่าไหร่ อาหารปลาดุกนะครับผมก็จะห่อไว้แบบลอยๆเลยแล้วผมก็จะยัดเข้าไปเฉยๆเลยนะครับมาดูกัน เอาเยี่ย ดูเว้ย โอ้ย นี่อ่ะ ดูครับ โอ้สุดยอดเลย มาเดี๋ยวออกใส่ถุงอ้วนก่อน ไม่มีปลาตะกับไว้ให้ทำเหยื่อดักปลาไหลเลยอ่ะ ดูครับ เนี่ยอาหารผมก็จะห่อแบบนี้นะครับห่อเป็นห่อผ้าเขียวแล้วก็ ห่อให้เต็มเลยเอาแบบปั่นใหญ่เลยกะว่าทิ้งไว้ได้สักประมาณ 2-3 วัน แล้วค่อยมากู้ทีนึง นี่ครับ ปลากดเหลือง ก็เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามไปดูกัน โอ้ยตัวนี้ มันจะหล่อมือไหมเนี่ย นี่ครับ อันนี้นะครับผมทิ้งไว้4 วันแล้วนะครับแล้วก็ มากู้ทีนึง คือทิ้งไว้ยิ่งนานเรายิ่งมีลุ้นนะครับ ไม่อะตัวนี้โอ้โห ใสเป้งเลย โอ้ย มีจ่าฝูงอยู่2 ตัว นี่ครับ นี่ครับ สามหลังแล้วนะครับโอ้โห แค่หลังที่สามนี่โดนปลากดทีเดียวคุ้มเลยนะครับ รอทีเดียวนี่5 กิโลแล้วตอนเนี้ย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูอีกสองหลัง ไปดูว่าจะหมานขนาดไหนขนาดหลังที่สองเอ้ยหลังที่สามยังสุดยอดขนาดนี้แล้วไปดูกันต่อ โอ้ย
ยกไม่ขึ้น
มาครับมาดูหลังที่สี่กัน รอบแบบนี้นะครับผมก็จะวางฟางล่องเฉยๆผมไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นมา ดู <laughs> โอ้อันนี้มีปลากระสงอยู่ สองตัวครับแล้วก็ปลาซ่าสามตัวครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย มาครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายครับ โอ้ยนี่ก่อน เปล่า โอ้โหหลังนี้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย ไม่แพ้หลังนะโอ้ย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 ดินสะอาด โอ้โหโอ้ยโอ้ยดู นี่ โอ้โหอาหารปลาดุกได้ผลครับ โอ้ยดู โอ้โห นี่อ่ะ โอ้ยอันนี้ไซส์ใหญ่ๆล้วนๆเลย โอ้โห ปลากดครับอันนี้ดู ล้วนๆมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ย มีแต่ไซส์บิ๊กทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวออกมาดูสักตัวก่อน นี่ครับ โอ้ย ดู สุดยอดเลยตัวนี้ ใหญ่จัง นี่ครับ โอ้โห โอ้โหน่ะก็จะออกหมด ไอ้ผ้าเขียวๆนี่เป็นผ้าที่ผมห่ออาหารปลาดุกนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนแล้วเดี๋ยวเอาออกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปให้ดู
ยกขึ้นไหมเนี่ย
เกือบไปขึ้นแล้วโอ้ย สุดยอดครับสุดจัดประหลัดบอก โอ้โหสุดโค้ย โอ้โห10 กว่าโลอ่ะวันเนี้ย ดูครับมีแต่ตัวใหญ่ แล้วดูปลานิลก็ตัวสวยๆปลากระสงตัวสวยๆครับ โอ้โห เป็นความอลังการที่สุดนะครับ ตั้งแต่ที่ผมวางลอบกลมและใส่อาหารมา โอ้วันนี้นี่ <laughs> สุดๆเลย10 กว่าโล เนาะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆ โอ้โห โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> กินไม่หมดหรอกเนี่ย ต้องมีขายเนี่ยงานเนี่ย งานนี้ต้องมีขายครับ ดูครับ ปลากดเหลือง ไป